สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เสถียรลงมือทำนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาสานเข่งนะครับ สานเข่งที่คล้ายๆ ซุ้มแหละครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาตอกมานะครับ มาโค้งเพื่อที่จะหาจุดกึ่งกลางนะครับผม แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ พอสอดเข้าไปแล้วก็เอาตอกอีกเส้นมาแทกนะครับ มาแทกแล้วก็ไกวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าด้านใดด้านหนึ่งหลุดหรือว่ายาวนะครับ เราก็หยับเข้าหานะครับ หลังจากนั้นเราก็สอดตอกนะครับ สอดตอกก็บ่ได้สอดให้ส่ำกันนะครับผม สอดแล้วก็ให้มันหลุดลงมาจากข้อมือหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามันประจบกันนะครับ มันก็จะได้สม่ำเสมอกันพอดีนะครับผม นี่ครับ เราก็สอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ สอดจนกว่าจะครบนะครับ นี่ครับ พอสอดเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปผมก็จะขัดนะครับผม ซึ่งการขัดนี่ก็จะมีอยู่สองรอบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะครับ รอบแรกก็จะเป็นการขัดห่างนะครับผม ขัดห่าง รอบที่สองขัดถี่นะครับ การขัดนี่ก็คือขัดให้มันแข็งแรงนะครับผม แข็งแรงให้มันอยู่นะครับผม แล้วก็เป็นการสลับตานะครับ ถ้าเราบ่สลับตา เราก็บ่สามารถสานได้เนาะพี่น้องเนาะ ขัดรอบแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขัดรอบที่สองนะครับ ซึ่งจะขัดให้มันเข้าไปลึกกว่าเก่านะครับผม เพื่อที่จะให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม นี่ครับ ก็เบิ่งนะครับผม เบิ่งไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นการใส่ตอกเวียนนะครับผม ซึ่งเราก็เหลาเป็นเส้นน้อยๆ นะครับ ก็ใหญ่กว่าประมาณ ใหญ่กว่าไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นนิดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่เข้าไปบริเวณที่เราขัดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเริ่มขึ้นจอมนะครับผม เริ่มขึ้นจอม เราก็ขัดอยู่ประมาณสามรอบนะครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ตอกไหล่นะครับผม ส่วนสิได้แต่ละด่างเลยพี่น้องเด้อ ขั้นตอนหลายซะเหลือเกินนะครับ การใส่ตอกไหล่ก็เป็นการเริ่มขึ้นจอมนะครับผม เริ่มขึ้นจอมเพื่อที่จะให้มันโก่งนะครับผม ให้มันโก่งแล้ว ต่อไปก็สิเป็นการสาน ก็สิใส่ตอกสานอีกนะครับผม สาม สี่ ห้าขั้นตอนนะครับ กว่าจะได้แต่ละด่างนะครับผม ก็ถือว่ายากพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการสานสุ่มสานเข่ง ก็สานคือกันนั่นแหละครับ เฮ็ดคล้ายๆ กันนะครับ แค่เอิ้นคนละชื่อซื่อๆ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตอกเหี้ยนะครับผม เป็นตอกส่วนเกินนะครับ ถ้าบ่มีตอกเส้นนี้นะครับ มันก็จะเป็นการขัดตาบ่ได้นะครับผม ขัดตาบ่ได้ มันต้องใส่ตอกเส้นเกินนะครับ มันถึงจะขัดตาได้นะครับผม นี่ครับ พอเฮาเข้าไหล่รอบแรกแล้วนะครับ ต่อไปเฮาก็จะพลิกกลับขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะวนจอมนะครับ ให้มันได้ ตอกไหล่นี่เฮาก็วนจอมอยู่ประมาณห้ารอบนะครับผม ถึงจะสานได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ ชมกันไปนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ก็เบิ่งจบนี่ก็ คันบ่ได้ความรู้น้อยก็ได้ความรู้หลายนะครับผม คันเบิ่งจบนะครับผม เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดให้ละเอียดนี่คลิปมันก็จะประมาณ 30-40 นาทีนะครับผม อันนี้ผมตัดให้มันได้อยู่ประมาณจัก 10 กว่านาทีนะครับผม เพราะว่าถ้าเฮ็ดโดนหลายกว่านั้นนะครับ มันก็พี่น้องก็จักสิเอาเวลามานั่งเบิ่งได้คักขนาดนั้นนะครับ พอ 30-40 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยตัดคลิปให้มันเหลือน้อยลงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม สานเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขัดตีนนะครับ ขัดตีนก็สิขัดอยู่ประมาณสามรอบนะครับ นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเข่งนะครับ อันนี้เอิ้นเข่งนะครับ สุ่มก็เอิ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับสรรพคุณนะครับ ของเข่งนะครับ ก็สิมี ก็สิได้ใช้แบกของฮ้างนะครับ ใช้แบกหญ้าให้งัวให้ควายนะครับ ใส่หญ้าให้งัวให้ควายก็ได้นะครับผม หรือว่าเฮาสิขังเป็ดขังไก่ก็ได้นะครับ โอ้ หลายอย่างพี่น้อง สำหรับเข่งนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสานเข่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับผู้ใดมักก็กดไลค์นะครับ ถูกใจก็แชร์ให้ก็ได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ